หากจะเอ่ยถึงนักเตะต่างชาติที่อยู่ค้าแข้งในไทยลีกมาอย่างยาวนานขึ้นมาสักหนึ่งคน ชื่อของดียุป บีรัมย์คงจะผุดขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆในความรู้สึกของแฟนฟุตบอลไทย ด้วยผลงานและระยะเวลาที่ค้าแข้งในแผ่นดินสยามมาอย่างยาวนาน กว่าหนึ่งทศวรรษที่ชายจากประเทศโกตดิวัวผู้นี้โลดแล่นอยู่ในเวทีลีกสูงสุดของไทย เป็นเครื่องการันตีถึงความยอดเยี่ยมของเขาย้อนกลับไปในปี 2007 การผจญภัยในไทยลีกครั้งแรกของดียุฟก็ได้เริ่มต้นขึ้น เขาย้ายมาร่วมทีมสมุทรสงคราม FC ภายใต้การคุมทัพของน้าช่วย สมชายช่วยบุญชุม โดยสัญญายืมตัวเนื่องจากไม่มีตำแหน่งในต้นสังกัดที่แท้จริงอย่าง SCG เมืองทองยูไนเต็ด โดยผลงานอันยอดเยี่ยมที่เขาพิสูจน์ตัวเองได้ในถิ่นแม่กลอง จากการลงสนาม 16 นัด ยิงไป 5 ประตู ทำให้หลายสโมสรในไทยต่างจ้องตาเป็นมัน ที่จะได้กองหน้ารายนี้ไปร่วมทีม แต่แล้วเจ้าตัวกลับเลือกที่จะออกไปหาความท้าทายครั้งใหม่กับยาดานาบอนทีมในลีกเพื่อนบ้าน ก่อนที่จะกลับมาสู่ผืนหญ้าในถิ่นแม่กลองอีกคำลบในปี 2010 ฟอร์มการเล่นของดียุฟในช่วงเวลานั้นถือเป็นกลไกสำคัญที่ทัพปลาทูคะนองจะขาดไปไม่ได้ และแน่นอนว่าเขาได้เข้าไปอยู่ในใจแฟนบอลสมุทรสงครามแบบไม่ต้องสงสัย โดยจำนวนลงสนาม 32 นัด ซัดไป 11 ประตู บวกกับแอสซิสต์อีกนับไม่ถ้วน ทำให้สโมสรสมุทรสงครามดูจะเล็กเกินไปสำหรับเขาถัดมาในปี 2012 ดียุปตัดสินใจย้ายบ้านไปหลังที่ใหญ่ขึ้นกับการร่วมทัพชลบุรี FC แน่นอนว่าการย้ายทีมครั้งนี้แฟนๆฉลามชลต่างแฮปปี้กับดีลที่เกิดขึ้นและคาดหวังว่าเจ้าตัวจะระเบิดฟอร์มได้เหมือนตอนอยู่กับปลาทูคะนองแต่สุดท้ายกลับไม่เป็นเช่นนั้นดียุปได้โอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องในสีเสื้อฉลามชลแต่อาจจะเป็นเพราะความคาดหวังที่ทำให้เจ้าตัวต้องแบกรับความกดดันจนไม่สามารถสร้างผลงานที่น่าประทับใจได้เท่าที่ควรแต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังมีชื่อยิงให้ทีมไป 3 ประตูจากการลงสนาม 16 เกม เมื่อการย้ายไปอยู่บ้านหลังใหญ่ขึ้นแต่กลับทำให้รู้สึกไม่อบอุ่นเหมือนเดิมเป็นเหตุให้ในช่วงเลกที่ 2 เจ้าตัวตัดสินใจกลับถิ่นสมุทรสงคราม FC อีกครั้งด้วยสัญญายืมตัวใครจะเชื่อว่าหลังจากกลับสู่ถิ่นแม่กลองเขาจัดการซัดไป 11 ประตูจากการลงสนาม 16 นัดแทบจะเป็นคนละคนกับตอนที่ลงเล่นให้กับทัพฉลามชลในเลกแรกทำให้ชื่อของเขากลับมาขายได้อีกครั้งในตลาดนักเตะไทยลีก หลังกลับไปชุบตัวเรียกขวัญกำลังใจจากบ้านหลังที่คุ้นเคยชายผู้นี้ตัดสินใจออกผจญภัยอีกครั้งเมื่อได้รับการทาบทามจากสโมสรสุพรรณบุรี FC และกว่า 2 ฤดูกาลในสีเสื้อสุพรรณบุรีเขาก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังจากผลงานลงเล่น 51 นัดซัดไป 10 ประตูซึ่งหากดูจำนวนสกอร์ที่ทำได้อาจจะไม่ได้มากมายอะไรแต่ตลอดระยะเวลา 2 ปีที่อยู่กับสุพรรณเขาถือเป็นแกนหลักและฟันเฟืองสำคัญของสโมสรในปี 2015 ดียุฟเริ่มต้นสู่หมวดนักเตะพเนจรเมื่อเจ้าตัวต้องย้ายทีมอีกครั้งด้วยการโยกไปเล่นกับสระบุรี FC ทีมน้องใหม่ในไทยลีกเวลานั้น และด้วยประสบการณ์ของเขาก็สามารถยกระดับการเล่นของทัพขุนศึกได้อย่างน่าชื่นชม ก่อนจะสามารถพาทีมหักปากกาเซียน รอตกชั้นได้ราวปาฏิหาริย์แต่แล้วต้นสังกัดก็จำเป็นต้องประกาศยุติการทำทีมในเวลาต่อมา เนื่องจากไม่มีผู้สนับสนุนทำให้ดียุฟถึงคราวต้องย้ายบ้านอีกครั้ง สถานีต่อไปของเขาคือสโมสรสุโขทัย FC อีกหนึ่งทีมน้องใหม่ในเวลานั้น และแน่นอนว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้การย้ายบ้านครั้งนี้ของเจ้าตัวไม่ใช่ปัญหา ผลงานลงเล่น 49 นัดยิงไป 19 ประตู ยังคงตราตรึงอยู่ในใจแฟนๆค้างคาวไฟ และเส้นทางอาชีพของเขาดูเหมือนจะไปได้สวย แต่แล้วหลังจบฤดูกาลนั้นดียุบก็ต้องกลับมามองหาบ้านหลังใหม่อีกครั้ง เมื่อต้นสังกัดตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญากับเขา หลังจากแยกทางกับสุโขทัยด้วยฟอร์มที่น่าประทับใจแน่นอนว่าเจ้าตัวได้รับความสนใจจากหลายสโมสร แต่ปัญหาสำคัญที่ทำให้เขาเกือบจะไม่มีต้นสังกัดลงเล่นในเวลานั้น คือเจ้าตัวไม่ผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกาย เนื่องจากแพทย์ระบุว่าบริเวณข้อเท้าของเขามีอาการช้ำ และเสี่ยงที่จะได้รับบาดเจ็บกลางคัน หากฝืนลงสนามทำเอาบรรดาสโมสรที่กำลังให้ความสนใจต่างถอยทัพกลับลำและเลือกที่จะไม่เสี่ยงกับกองหน้ารายนี้ขณะที่ตัวดียุฟก็พยายามจะนั่งยันนอนยันว่าอาการบาดเจ็บของเขานั้นหายดีแล้ว ขอแค่โอกาสที่เขาจะได้ลงสนามไปพิสูจน์ตัวเองให้เห็น ช่วงเวลานั้นจึงทำให้เขาจิตตกและออกอาการเครียดพอสมควรเนื่องจากเวลาในตลาดซื้อขายนักเตะก็เดินไปเรื่อยๆ และลีกฟุตบอลในบ้านเราก็กำลังจะเปิดฉากขึ้น หรือนี่จะเป็นจุดจบของเขาในเส้นทางลูกหนังไทย ทองคำต่อให้มันจะเปรอะเปื้อนดินโคลนโดนไฟเผาหรือผ่านร้อนผ่านหนาวมาสักเพียงใดมันก็ยังคงเป็นทองคำที่มีค่าอยู่วันยังค่ำและเหมือนสวรรค์มีตาฟ้าเห็นใจเมื่อสโมสรชัยนาทฮอร์นบิลน้องใหม่ที่เพิ่งจะคว้าตั๋วกลับมาโลดแล่นบนเวทีลีกสูงสุดอีกครั้งในเวลานั้นพวกเขาไม่คิดเหมือนกับหลายๆสโมสรและขอเปิดการ์ดเสี่ยงไปกับเจ้าตัวบอร์ดบริหารทีมนกใหญ่พิฆาตไม่รอช้าตัดสินใจเลือกเซ็นสัญญากับเขาทั้งๆที่ทราบปัญหาและความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ดี สโมสรชัยนาทเป็นเหมือนผู้ชุบชีวิตให้เขากลับมาเกิดใหม่และมีที่ยืนอีกครั้งบนเวทีลีกสูงสุดดิยุฟตอบแทนความไว้ใจของชัยนาทด้วยการตะบันซัดให้ทีมไป 12 ประตูเป็นดาวซัลโวของทีมซึ่งก็น่าจะเป็นการตอบคำถามได้เป็นอย่างดีว่าการช้ำที่บริเวณข้อเท้าตามที่แพทย์ระบุนั้นส่งผลกับฟอร์มของเขาหรือไม่ จากที่หลายทีมมองว่าเป็นกองหน้าผ้าคีริ้วไม่มีใครกล้าแตะและเซ็นสัญญาด้วยในตอนแรกกลายเป็นผ้าคีริ้วที่ห่อหุ้มทองคำเอาไว้ด้านใน หลังจากนั้นในปี 2019 เขาถึงเวลาย้ายทีมอีกครั้งโดยโยกไปอยู่กับตราด FC ที่เวลานั้นเพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาในฐานะทีมน้องใหม่บนเวทีลีกสูงสุดซึ่งผลงานของเจ้าตัวก็ยังคงทำได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อจัดการซัดไป 7 ประตูช่วยให้ทีมรอดพ้นต่อการตกชั้นได้แบบสบายๆก่อนที่ในฤดูกาลต่อมาเจ้าตัวจะโยกไปอยู่กับระยอง FC แต่ด้วยอาการบาดเจ็บทำให้เขาไม่ได้ลงสนามเท่าที่ควรและไม่สามารถผลิตสกอร์ให้ทีมได้เลยสุดท้ายต้องแยกทางกันไปในที่สุด ปฏิเสธไม่ได้ว่าด้วยอายุที่เพิ่มมากขึ้น สภาพร่างกายเริ่มโรยลาทำให้เขาต้องยอมรับความเป็นจริง ก่อนจะตัดสินใจลงไปวาดลวดลายในเวทีไทยลีก 3 กับทีมเจ้าบุญทุ่มอย่างเมืองกาญจน์ยูไนเต็ด ซึ่งเจ้าตัวก็ยังไว้ลายด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยม ซัดไป 17 ประตูในสีเสื้อค้างคาวมหากาฬ มีส่วนสำคัญช่วยให้ทีมเลื่อนชั้นสู่เวทีไทยลีก 2 ได้สำเร็จ แม้การพาทีมเลื่อนชั้นจะทำให้เขาไม่ได้ลุยในเกมลีก เนื่องจากต้นสังกัดจำเป็นจะต้องเสริมทัพแข้งต่างชาติที่พร้อมใช้งาน เพื่อยกระดับทีมในการแข่งขันที่สูงขึ้น แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังคงได้ไปต่อกับสโมสร โดยจะเด็ดมีลาภกุนซือใหญ่ของทีมยังคงไว้ใจในความยอดเยี่ยมของเขา ก่อนจะตัดสินใจส่งชื่อลงเล่นในเกมบอลถ้วยแทน น่าสนใจว่าด้วยโปรแกรมแข่งขันที่น้อยลง เจ้าตัวจะทำผลงานได้เป็นอย่างไรในฤดูกาลใหม่ จะดีพอในการพาต้นสังกัดผ่านเข้ารอบฟุตบอลถ้วยไปได้ลึกขนาดไหน แต่สุดท้ายมันก็อาจจะไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่เจ้าตัวได้สร้างมาตลอดระยะเวลากว่า 10 ปีในวงการฟุตบอลไทย เพราะถึงตอนนี้ไม่มีแฟนบอลไทยคนไหนไม่รู้จักเขาในนามดียุฟ บีรัมย์ หากแฟนๆลูกหนังทุกท่านชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้ หรือกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามคลิปเรื่องราวดีๆในโลกลูกหนังแบบนี้กับพวกเรา เพลย์เมกเกอร์ สร้างเรื่องปั้นเกม